ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในแอปพลิเคชัน Zoom กันนะคะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะคะ เริ่มแรกเปิดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Zoom เลยนะคะ สีน้ำเงินอย่างนี้นะคะ จากนั้นคลิกเลือกที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ ด้านขวามือมุมบนนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เลือกไปที่โปรไฟล์ค่ะ จากนั้นนำเมาส์คลิกไปที่ตัวตรงนี้นะคะ ตรงที่มันเป็นรูปโปรไฟล์สีน้ำเงินเนี่ยค่ะ คลิกเข้าไป เลือก Change Picture นะคะ เราก็เลือกมานะคะ เลือกรูปที่เราจะตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ค่ะ อ่า เราสามารถที่จะซูมให้ชัดหรือว่าจะซูมออกอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า พอปรับรูปเสร็จแล้วก็ให้กดเซฟค่ะ เพิ่มรูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็คกันว่ารูปโปรไฟล์ของเราจะได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่าโอเค ได้เหมือนอย่างที่เราต้องการไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็ฝากติดตาม กด Subscribe ช่อง EDU KPS กันด้วยนะคะ